สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์อะไรครับ
ส่องการ์ดอนาคต BT08
ครับโอ้ VT08
ใช่แล้ว
เรามากันอีกแล้วกับคอนเทนต์นี้ แล้วเฮ้ย
ผลตอบรับดี
อ๋อใช่ไหมเฮ้ยแต่คุณโอมใส่แว่นมานี่หว่า
เออว่ะ เปลี่ยนลุคดิ
ที่จริงแล้วผมใส่แว่นเพราะว่า ผมสายตาเอียงครับ
เอามึงไปเฉลยเขาอย่างนี้เลย
วันนี้อยู่กับแคร์อะไรครับ
อยู่กับแคนออราเคิลทิงแทงครับผม
โอ้ออราเคิลเฮ้ยเดี๋ยวนะ วันนี้คุณโอมเปลี่ยนลุคไหมใส่แว่นมา
เออ
จริงๆแล้วผมสายตาไม่ค่อยดีครับ
สายตาเป็นไรอ่ะ
สายตาเอียงครับ
ดีแล้วไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอด
โอเค
ไม่ต้องถอด
ให้วันเล่นดอย
โอเค ไอสายตาเอียงเหรอ
ใช่ นี่นะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ก็ปกติดีเนี่ย
อันนี้ฮาแล้ว
อ่า
อันนี้ฮาแล้วใช่ไหม
โอเค
ไร้สาระครับไปดูกันเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีทำไมวะ
สวัสดีกันใหม่ สวัสดีไปแล้ว
ลืมไปเฮียเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเพ่งเปิดรายการก่อนแล้วค่อยมาอัดคลิปใหม่ ไอ้เฮียทำโป๊ะแตกแล้ว
อ่ะมาเริ่มที่ใบแรกกันเลยครับ Battle Sister Parai
มี skill continue ครับผม การ์ดใบนี้ไม่สามารถ ride ได้
อีกแล้วแปลกๆแล้ว
อืม
แต่มันมีพลังถึง 23,000 นะ
โอ้
โอ้อ่ะครับผม
แล้วก็มี skill auto เกิดที่ช่อง rear guard ครับผม เมื่อลงสนามแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกอง ถ้าการ์ดที่แสดงเป็น normal retire unit นี้ ความสามารถนี้บังคับทำ
โอ้
อ๋อ
บังคับเปิดด้วย
ใช่
แหม
ตีแรงแล้วก็แลกมากับการโดนฆ่าตัวตาย
มันไม่ค่าหรอกก็อย่างว่า Oracle แม่งหงายกองแทบจะหงายทั้งกองมาเปิดดูอยู่แล้วอะ
ก็ต้องดูว่ามันคอลงมายังไงเนาะ โอเค
มันคอได้ปกตินี่แต่ไลท์ไม่ได้เฉยก็คือมันโหมาเป็นแวนมึงคิดดูดิ
มัน call ได้แต่ ride ไม่ได้แค่นั้น แต่ลงมาปุ๊บมันต้องเปิดเลยอะถ้าเกิดได้
ใช่
normal ก็ retire มัน
พูดง่ายๆคือต้อง เอาเกรดหนึ่งเกรดสองหรืออะไรสักอย่างอะที่มันเป็นเทคเปิดเอ้ยที่มันเป็นเทคเปิดกองอะเพื่อมาเช็คหัวกองก่อนว่าสมควรไหมสมควรเอาลงไหมอะไรอย่างนี้ใช่
ไปต่อไปดีกว่า
อ่ะไปต่อไปครับ
God's Date Abundant Harvest Otoka Sahime โอ้ชื่อ
นี่จะชื่อแต่ละชื่อ <laughs> ชื่อเทพไง
อืม ชื่อเทพไง
อืม
โอเค
โอเค skill auto vanguard เมื่อลงสนาม ค่า cost นะครับก็เป็น counter blast 1จั่วการ์ด2ใบ แล้วก็ skill ที่2 auto vanguard เมื่อโจมตี เมื่ออยู่นี้โจมตี ความสามารถก็คือทิ้งการ์ดบนมือคุณ3ใบ ถ้าเกิดทิ้ง3ใบครับจนจบ turn unit แถวหน้าของคุณทั้งหมดบวก20,000และ unit นี้บวก critical บวก1
อืมก็อยู่ชนะบวก20,000แล้วก็แต่ว่าตัว van อ่ะได้หนึ่ง trig ได้หนึ่งคีด้วย
อืม
อืมก็คืออีกฝั่งก็ต้องการเยอะขึ้น ใช่
แต่เข้ามาก็ได้จั่วสองแล้วนะจั่วสอง
ก็กดดันดีนะ
ใช่ก็ถือว่า
พอละเคลื่อนก็ตัวเพิ่มมือเก่งอยู่แล้ว
ใช่เพิ่มมือเก่งอยู่แล้ว
แล้วทิ้งถามไม่ใช่ไม่น่าใช่ปัญหา
ใช่
skill
อ่ะใบต่อไปครับ Goddess of the Sun อามะเทระสุ
เอามาทีละสึ
ครับ
มี skill auto ครับผม เกิดที่กองการ์ด
ฮะ อ่ะ
กองการ์ด
แปลกใหม่หน่อย
เมื่อถูกแสดงครับผม สามารถบายการ์ดใบบนสูงของคุณหนึ่งใบ vanguard ของคุณหนึ่งใบ บวก10,000บวก1 cri จนจบ turn
อืม
อืม
แล้วก็มี skill auto เกิดที่ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อนี้โจมตี มีค่า cost คือ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ ดูการ์ดสามใบ แสดง normal unit ไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือ แล้วก็นำที่เหลือเรียงตามใจชอบบนกองการ์ด
บนกองด้วย
บนกอง
ก็เป็นเทคเปิดกอง เปิดกองแล้วก็ เรียงกองตามปกติของตัว Oracle
ใช่
แต่เทคที่น่าสนใจนะครับคือเทคแรก
อืม
ที่ ก็คือถ้าโชว์ปุ๊บ van เราได้หมื่นได้ cri แล้วมันไม่ได้บอกหนึ่งครั้งต่อ turn ด้วยใช่ไหมอ๋อมันบายการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดด้วย
อืม ใช่
ก็คือแสดงว่าต้องบายตัวมันเองสิถูกต้องไหม
อันเนี้ยสงสัยอยู่ว่า ระหว่างที่เราแสดงอ่ะมันนับเป็นการ์ดบนกองหรือเปล่า
บน มันเป็นการ์ดหัวกองไหม
น่าจะไม่นะเหมือนที่คิวไอ้นี่ไงที่เล่นโกพาลาดินไงที่เปิดสองใช่ไหม
เนาะ อืม
ดูได้
อ่า
อันนั้นน่าจะเป็นการแสดงอยู่แต่ว่าเราก็เลือกไว้เป็น trigger อะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
อารมณ์นั้น
ก็บายหัวกองก็แสดงว่าถ้าเป็นอย่างที่คิวพูดการที่เปิดสมมุติว่ามีเทคหนึ่งเทคเปิดเจอแล้วบายบนบายหัวกองแล้วก็เพิ่มหมื่นเพิ่ม cri ให้ vanguard
อืม
ถ้าเกิดว่ามีอีกตัวที่มาเปิดหัวกองแล้วเจอ เอามาเทระสึอีกทีหนึ่ง
สมมติวางไว้ที่เดิม
ก็แสดงว่า ก็วางทีหนึ่งก็ได้หนึ่ง
อืม แต่ก็วางไว้แบบสภาพหงายใช่ไหมเพราะว่ามันให้แสดงไปแล้วหรือเปล่า
หมื่นหนึ่ง cri ไม่ก็คือแสดงเสร็จปุ๊บมันสมมติมันมีเทคไอตัวเกรดหนึ่งใช่ไหมที่เปิดหนึ่งใบเรียกว่าอยู่บนหรืออยู่ล่างเอาไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่างเทคอามะติดก็บวกหมื่นบวก cri ให้ van แล้วเราก็เอาไว้อยู่บนมันก็จะไปแปะหัวกองคือเก่า
อืม
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วก็เอาหาอีกตัวหนึ่งลงมาเพื่อเปิดกองอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะเช็คเจออีกนี่รอบหนึ่งไง
อืม
ใช่ก็คืออาจจะบวกได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่แบบว่าไม่ต้องตก trig เลยอะ
ถ้าบวกเรื่อยๆก็อาจจะโกงเกินไปนะเพราะว่า
ไม่แต่ว่า skill
อืม
อืม
ไม่คือ
นี้มันคือแสดงนะก็คือคุณ
อืม
ใช่
เราไม่ได้เปิดดูของเราเองเราต้องแสดงให้อีกฝ่าย
อ๋อใช่ใช่เออมันต้อง
อืม
เราก็ต้องดูใช่
แสดงใช่ไหม อ๋อก็อ๋ออ๋ออ๋องั้นผมเข้าใจผิดไปเองอ่ะโอเคไปต่อไปกันเลยครับ
อืม โอเค กิกิกี้
แม่มดกิกิ
อืม
อ่า
ขอไม่อ่านชื่อ
โอเคเมื่อ
เดี๋ยวขอต้องบอกเลยว่า อ่านอกจาก clan ไออะไรนะ ลิงโจ๊กเกอร์แล้วเนี่ยก็มี clan Oracle ที่ไม่ค่อยอยากอ่านชื่อแม่งเท่าไหร่เลยอ่านยากยาก
ชื่อสัตว์ประหลาด
เออ อ่ะอะไรครับ
เมื่อโจมตีใช่ไหม
โย
auto rear guard counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น ทิ้งการ์ด trigger unit จากมือหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบและ unit นี้บวก15,000จบการต่อสู้
อ
อืม
ก็คือจั่ว
ืม
จั่วแล้วก็ทิ้ง
แล้วก็จั่วอีกทีหนึ่ง
ทิ้ง trigger แล้วก็จั่วอีก
ทิ้งทิกเกอร์
แต่
ก็งง
บวก15,000คือ ต้องดูก่อนว่า มันคุ้มขนาดนั้นไหมในการกดเทคของตัวนี้ คือ
อืม
มันต้องทั้ง soul blast นะ ได้จั่วก็จริง แต่ก็ต้องทิ้ง trigger คือ trigger เนี่ย บางทีมันสำคัญกว่า พวกอันนั้นอีกนะ พวก Perfect Guard พวกอะไรอีกนะ เพราะว่ามันสามารถใช้มาการ์ดแบบตัวที่มันห้าม Perfect ได้ด้วย คือการทิ้ง trigger เนี่ย ก็ต้องคิดเยอะหน่อย ใบนี้อาจจะไม่สำคัญใน deck เท่าไหร่แต่ก็อาจจะใส่ได้
อาจจะไม่ต้องใส่นะอาจจะไม่ต้องใส่
แต่
ใช่
ใช่ใช่
อืม
ใบต่อไปครับพระเอกของ
อืมพระเอกหรือนางเอกวะ
Oracle เลยก็ว่าได้ พระเอกตัวผู้ชาย
อ๋อ
ใช่นางเอกก็ เด็กหัวเถิกอ่ะ
แต่ตัวนี้เป็น rear guard นะ skill นี้ถือว่าเก่ง
ใช่อ่ะ Supreme Heavenly Battle Deadly Susano
โอเคมี skill ครับผม auto vanguard ครับเมื่อลงสนามดูสองใบ แสดงการ์ดไม่เกินหนึ่งใบแล้วนำไปวางไว้บนกองแล้วก็ที่เหลือไปเรียงใต้กอง
อือฮึ
อืม
อืม
อันนี้ก็คือเล่นกับตัวนั้นได้ที่ว่าเปิดแสดงตัวเองแล้วบวกหมื่นบวกคี
ใช่
อามาเทระสึ
อือฮึ
แล้วก็มี skill active ครับผมเกิดที่ช่อง vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งแสดงสองใบบนสุดของกอง นำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือแล้วก็แสดงผลของ trigger ด้วย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดมีใน soul มีการ์ดเกรดสามอยู่แสดงสามใบแทนสองใบ
อืม
เก่งอยู่นะ
ก็คือถ้าเปิดหัวมาเจอ trig สามใบ ก็แสดง trig แสดงผล trigger สามใบเลย
สามครั้งเลยอืม
ใช่ แถมได้การขึ้นมือด้วยโดยไม่ต้องได้เช็คด้วย
อืม
ก็ถือกับว่าได้ห้าใบ ถ้ารวมมันตีด้วย
อืม
อืมอย่างนี้ไดแมน
เพิ่มมือ ชิว
ไม่พูดดีกว่าไป
ๆในแมนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
จะพูดก็พูด
แต่แมนจะ anti
ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
เออ
ใบต่อไป
อ่ะ
ต่อไปครับ Battle ตัววานิลาเกรดหนึ่ง Battle Sister อ่า ครับนั่นแหละครับเป็นตัววานิลาไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากมายขาสวยก็พอจบไปไปต่อไปกันเลยครับ
มันมีพลัง9,000นะ ดูถูกเขาไม่ได้
เกรดหนึ่ง9,000เหรอโอ้
อืม
ต่อไป Diviner คุโรอิคาซูชิ
อืม
ก็ skill Active Auto Active เนาะใช่ไหม
อืม
Active Van Rear หนึ่งครั้งต่อ turn Soul Blast หนึ่งทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ แสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณและนำขึ้นมือ ใช้งานความสามารถ trigger ทั้งหมดที่ถูกการ์ดที่ถูกแสดงเมื่อกี้ ถ้าการ์ดที่แสดงเป็น normal unit unit นี้บวก6,000แทนจนจบ turn
อืม เป็นตัวสามัญ
อืม
เอาไว้เปิดกองเล่น อืม ก็เป็นตัวใช้ง่ายดีมาเล่นใน deck ซูซาโนโอ
เห็น normal ก็บวก6,000ใช่ไหม
แต่ถ้าไม่เห็น
ใช่
normal
ถ้าไม่เห็นก็แสดงผล ถ้าเกิดเป็น trigger ก็แสดงผล trigger ด้วยนะ
ก็ถ้าเกิดเป็น trigger ก็ได้ trigger ก็คือได้
อืม
ก็คือได้ทั้ง
มีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้กับได้
อืม
สมมติเจอฮิวอย่างเงี้ย
ต้องใส่ต้องใส่
เจอฮิวก็ได้ฮิวด้วย
ฮิวได้เลย
อืม
ฮิวแล้วบวกหมื่นอีก
ใช่ ได้หมื่นด้วยแถมได้20,000มากาดไว้บนมืออีก ดีดี
ขี้โกงต่อไป
ต่อไปครับ Diviner
ยาชิมะยาชิมาตะ
ยาชิมะ ยาชิมาตะฮิโกะ
อืม
ปวดหัวเลย
มี skill auto ครับผมช่อง rear guard เมื่อนี้โจมตี ถ้าคุณมีการ์ดบนมือ5ใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกอง ถ้าการ์ดที่สุดแสดงเป็นการ์ด unit จบการต่อสู้นั้นคู่แข่งสามารถเอาการ์ด หนึ่งใบอ๋อ ก็คือ call ได้การ์ดที่ประเภทเดียวกันกับที่แสดง
อ๋อ ก็คือถ้าเปิดหัวกองมา
อืม
เป็น normal คู่แข่งก็ call ได้แต่ normal ในการต่อสู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ normal เป็น trigger unit ไม่ใช่ trigger unit เป็น unit เลย
unit
สมมติว่าเป็น trigger ก็
ก็
ได้การ์ดได้แค่ trigger
ใช่
เป็น normal ก็การ์ดได้แค่ normal
อ๋อเป็น normal ก็การได้ normal อ๋อ
อืม แต่ว่าเป็นออเดอร์ก็นั่นแหละไม่นับ
ก็ไม่นับเปิดได้
เปิดได้ออเดอร์
honor เขาก็การไม่ได้เหรอ
ไม่ก็ไม่นับไง
แต่ว่าของเราไงมันเป็น deck ของไอ้ตัว
อ๋อ
เออ
นี้ไง
อ๋อ โอเค ไปต่อไปเลย
ออเดอร์การ์ดได้
เออ เฮ้ย
กะไม่ได้ด้วย
คนนี้หน้าตาคุ้นๆเว้ย Goddess of Stream Winter
มอเตอร์
อิคิเออ Water อิคิชิ อิคิชิมะใช่ไหม
ใช่อิคิชิมะ
อ่า โอเค
ตัวเก่าเป็นเกรดซี ของภาคจี
โดนแบนไปแล้ว
ไม่ถึงกับโดนแบนหรอกโดนห้าม
โดนแบนไปแล้วแหละ ตายไปแล้วนะ อ่ะ อ่านเทคเลยครับ
มี skill auto ครับ จากกองการ์ด เหมือนอามาเทสึเลย เมื่อถูกแสดงด้วยความสามารถของการ์ดครับผมบายใบบนสูงของคุณหนึ่งใบ
อืม
vanguard ของคุณบวก10,000จนจบ turn
อืม
ก็
แต่ว่าตัวนั้นบวกคีเนาะ
ใช่
ใช่บอกทีด้วย
แล้วก็มี skill auto ช่อง rear guard ครับผม เมื่อลงสนามดูการ์ดใบบนสุดของคุณหนึ่งใบ นำไปไว้บนสุดหรือล่างสุด
ของกอง
แล้วก็ถ้าการ์ดที่แสดงเป็น normal unit unit นี้บวก10,000
อืม อืม ก็เป็นตัว ที่แบบว่าเอาไว้เปิด หัวกองเหมือนกัน แล้วแสดง แต่ตัวนี้ก็อย่างว่ามันเป็นเกรดสองก็บวกน้อยหน่อย ไม่บวกคลิ
อืม
แล้วก็ลงสนามได้ดูการ์ดด้วย ใช่ไหม
ใช่
เลือก อันนั้นการ์ดได้ด้วยหนึ่งเอาไว้บนหรือไว้ล่าง ไว้จัด trig จัดกองให้มันตก trig ดีๆ แถม ถ้าแสดงการ์ดแล้วเป็น normal unit ก็ได้หมื่น
อืม
ก็ถือว่าดีเป็นการ์ดที่ดี ก็ยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะใน deck
น่าจะต้องใส่แหละเพราะมันเช็ค top ได้เนาะ
เล่นคู่กันไง
ใช่แต่ที่แปลกใจก็คือโดน downgrade จากเกรดสี่หรือเกรดสองอะนะ
อาจจะมีร่างใหม่ของเขาแหละ
อ๋อ
นี่มันภาควีไง
อืม อ่ะ ตัวต่อไปครับผม Serpent Angel
โอเค auto
อืม
เซิร์ฟ
ช่องเรียกอะซาเพนว่ะ
เออ
โอเคสักอย่างอะเนาะ
สัก
เหี้ย
auto ช่อง
อย่างเลย
serpent นี่มันงู
เรียกอะ เออ
ใช่ กู
กูกำลังดูอยู่ว่ามันงูยังไง
เออมัน
เออ
เออว่ะ มันคืออะไรอ่ะ
โอเค
อ่านไหม
งูมีปีก
เมื่อลงสนาม
เออ
ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดเรียงการ์ดเหล่านั้นไว้บนสุดไว้บนกองการ์ดตามใจชอบ
โอ
อืม้
เฮ้ยใบนี้ OP
OP
เล่นได้กับทุก combo ของ Oracle เลยก็ว่าได้
อืม
OP ฮะแต่ว่าเป็น common ไปตามเก็บใน BT นะ
ใช่
เออ
เป็น common ด้วยสิ
เออว่ะ โอ้แต่ดูการ์ดสามใบนี้ค่อนข้าง Impact นะ
อืม
และยิ่งพวกการ์ดเก่าๆอ่ะ ที่มันแบบว่าดูการ์ดสองใบบ้างหนึ่งใบบ้างเรียงบนเรียงล่าง คือถ้าตก combo ดีๆเนี่ย turn แรกอาจจะ สองคีเลยก็ได้ หรือแบบว่าเผลอๆก็ปิดเกมใน life แรกเลยก็ได้นะจริงๆดูทรงแล้ว
อืม
คือมันเรียงการ์ดโหดจริงๆอ่ะสมกับเป็นออราเคิลจริงๆ ไปครับใบต่อไป
โอเค
Battle Maiden กิกะ
กิงกา
นะอุลตร้าแมน
skill auto ครับ ช่อง rear guard เมื่อนี้โจมตี ก็ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ unit นี้บวก5,000จนจบ turn
อืม เป็น skill เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ได้มือได้พลัง
อืม
น่าสนใจ แต่ก็เป็นความสามารถ rear guard
เป็น common อีกไหมตัวเนี้ย
Common เช่นกัน
อ๋อ
ไปตามหาใน PT อีกแล้ว
ก็แล้วแต่ ตามหาเอานะ
ไป
ใช่อ่ะ ใบต่อไปครับผม
ได้
Director Angel
เฮ้ย Angel มาอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
คนละ Angel มันเป็นชื่อการ์ดมันไม่ใช่ชื่อ
พลัง
clan นะลูกนะ
โอเค skill
อ่านเทคเถอะ
auto rear guard นะครับเมื่อลงสนามดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดแสดงการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้น นำการ์ดใบนั้นไปวางไว้บนสุด ของกองการ์ด
อืม
และนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดตามใจชอบ
อืม
ก็อาจจะไปซับกับอาม่าอีก
อืม
ใช่ ก็เนี่ยดูสองใบใช่ไหม
อืม
แสดงไม่เกินหนึ่งใบ
common อีกไหมเนี่ย
common เหมือนกัน
เอาไปนั้นไว้บนสุด เฮ้ย อย่างนี้ combo ที่ผมพูดตอนแรกก็ได้ไงที่อะไรนะ
เออ
เปิดอามะครั้งแรก แล้วก็เอาอามะไปวางเปาะโปะใต้กองคือเก่า เอ้ยไปบนกองคือเก่า ก็คือใช้ตัวเนี้ยได้ แล้วก็หาอีกตัวหนึ่งที่มันเปิดหน้ากองให้อีกฝ่าย ก็ตกอามาเทระสึสองทีได้
ใช่
ใช่
สรุประหว่างนั้นคุณก็บายอาม่าที่อยู่ top กอง
เออเนี่ย อยากจะรู้แค่นี้แหละว่าเออมัน
อืม
บาย top กองก็คือมันต้องบายตัวมันเองแล้วมันบาย
ก็นั่นแหละใครรู้
ต่อไป
หมายถึงบายใบต่อไปที่เป็นอาม่าอีกไง
ก็บอกด้วยนะ เออใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย
ใช่ครับคอมเมนต์บอกกันด้วยอันนี้อยากรู้
อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจจริง
ใช่
DY ต่อไปไปต่อไป DY Sword
ๆอืม
DY Sword ใช่ไหม
อืม
อืม
อาเมโนะ มูราคุโมะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดีวายสวอตมาเป็น
แคนนี้แม่งเอาทุกแคนมารวมกันว่ะ
แรงนาล็อกเลย ทำไมอ่ะ
ทั้งแอนเจิลเนี่ยมูราคุโมะมาแล้ว
ใช่เหรอหน้ามันเหมือนมุลาตรงไหนวะ
เออ
หมายมันเป็นชื่อเขาชื่อเขา
ไอ้นี่ก็พูดไปเรื่อย
แล้วมึงก็เชื่อกู
อ่ะ
โอเค
ผมเป็นคนซื่อผมเป็นคนซื่ออ่านเด็กเลยครับ
skill Continue vanguard rear guard นะครับ ใน turn คุณ ถ้าคุณแสดงการ์ด จากกองการ์ดคุณด้วยความสามารถของการ์ดใน turn นี้ unit นี้บวก 5,000 แล้ว
อืม
อืม
ก็ skill ที่2 auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ด5ใบบนสุดของกองการ์ดแสดงการ์ดเกรด3ไม่เกิน1ใบจากในนั้น นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ด ถ้านำการ์ดขึ้นมือ1ใบให้เลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ ก็หยิบอาม่าเลย
อืม
แสดง
อื ม
หยิบอาม่าขึ้นมาเลย
เจออาม่าบวกหมื่น
เออ
<laughs> บวกหมื่นบวกคีย์ต้นเกม
เฮ้ยแต่ ไม่แต่ถ้าเทคอย่างเงี้ยนะแสดงว่า อาม่าจะต้องเป็นคนที่โดน retire ถูกต้อง
นี่คือแสดงแล้วหยิบอาม่าขึ้นมือไง
แต่ว่านี่มันหยิบ อันนี้มันหยิบไง
ใช่มันหยิบขึ้นมือก็คือมันจะ
อาม่าคือ
retire หัวกองใบต่อไปแทน
ใช
ก็คือถ้าอย่างนั้นก็คือถ้าแสดงปุ๊บก็โปะอาม่าก็จะกลายเป็นหัวกองแล้วโดนบายออกไป
่
งั้นแสดงว่าบายบนการ์ดนั่นแหละ เพราะว่าไม่เกี่ยวกับที่เราแสดงละ
ใช่
อืมบนกอง
ใช่
แต่ว่าตัวเก่าตัวนี้เป็นตัวทิ้ง stride ใช่ไหม
ถูกต้อง
เหรอ
เกรดสามเหมือนกันเออ
อื ม
ซื้อมาแล้วก็ปล่อยเลย
อืม
เหงาเลย
กลับมาค้นหาใหม่
ครับ ครับใบต่อไปครับผม Diviner
มู่โถง
มูโตะเหรอ
มูตู้
เออ
มูตูเลย
มูตู่
เฮ้ยใครนะ
มูตู่ลงข้างบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
ดีดีดีนะเขาเซ็นเซอร์ไว้ให้แล้วรถขับผ่านมาเซ็นเซอร์ไว้แล้ว
ลุงข้างบ้าน ที่เขา
นั่นแหละลุงตู่เมื่อกี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อ๋อลุงตู่ไงเขาเกษียณจากทหารแล้ว
อ่านเลยอ่านเลย อ่ะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอ่านเทคเร็ว
เออ ไปเป็นนายกแทน
เฮ้ยกูตายตายตาย
นายกอบตไง
เอออ๋ออ่านเทคอ่านเท
เออ
เออ
คอ่านเทคอ่านเทค
มึงนี่คิดไว้อย่างเดียว เหี้ย แบน <laughs> ช่องกูจะพิน
อ่านเทคเร็วจะได้ข้ามเทคอันนี้ไปอ่านเรียบร้อยเหี้ยคิวไปซะแล้ว
เข้าเส้นเลย
ทำได้
ตัดตัดมึงตัดเลย
ทำได้
โอเค skill auto ช่อง rear guard ครับผม
มือไม่ทันหรอก
ไม่น่าเอาตู่เข้าคิวเลย ไอ้เหี้ยตู่เข้าเส้นกู
ตู่ควรไปโผล่ในไดแมนอ่ะไม่ให้โผล่ใน
อันนั้นเป็นตำรวจตู่เป็นทหารนะที่ว่า
นะ
เลิกเล่นได้แล้วเหี้ย
ยิ่งพูดเขายิ่งรู้เนี่ย
เออ มึงไปตัดทิ้งแล้วเว้ยเออ
ใครมีสติอ่านไหม
อ่ะเดี๋ยวกูอ่านเอง
เครื่องกูเปลี่ยนแล้วเนี่ย
โอเค auto rear guard นะครับ ลงสนาม counter blast หนึ่งนำ normal unit หนึ่งใบจาก drop zone ของคุณ เอาไปวางไว้บนกองการ์ด ถ้านำไปวาง unit นี้บวก15,000
อืม
Normal ไปวางไว้
ไปดรอป
บนสุด
จาก drop ไปวางไว้บนสุด
อืม
อืมก็
เอาอาม่าไปวาง
เออ
เออมา
ไอ้เหี้ยอาม่าไอ้สัส
เดี๋ยวอาม่ามันบอกมันบายไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่การโดน retire
บายบนสุดแต่ว่าอาม่าก็อาจจะแสดงแล้วไปวางบนกองหรือใต้กองกัน
บายบนสุด เออโดนแสดงใหม่ไง
อ๋อ
เออ
โอเค
นะ common เหมือนเดิมไปตามเก็บใน
ก็
BC
โอ้ย
เฮ้ยแต่แคนนี้ทำไม normal มันตัว EP เอ้ย OP เยอะเนาะ
เนาะ
ใช่ใช่
เออ
มันเล่นได้แบบหลากหลายไง
ใช่
อืม
เราไปดู
ไปดูไอแลดิไอ้เหี้ย
เออตัว
อันนี้ที่ dark นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ อ่ะใบต่อไปครับ
กัดฟัน
อืม
Battle Maiden ซึบากิ
อืมซูปากิ
อืม
มี skill auto ช่อง rear guard ครับผม เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่งดูการ์ดใบบนสุดของคุณ จากบนกองหนึ่งใบ แสดงการ์ดนั้นไว้บนสุดหรือล่างสุดก็ได้
อืมมีแต่ซับอา
อ๋อ
อืม
ม่าเท่านั้นที่อยู่ใน common
ใช่ใช่แต่ที่จริงอาม่าก็เล่นกับซูซาโนะอยู่แล้วนี่
อืม
ดู
ใช่
อืม
กันนะคุณก็
จูซาโนะน่าเล่นกับอาม่ามากเพราะว่าเปิดกองโหดมาก
ใช่ ใช่เปิดกองโหดจริง
อืม
แล้วก็อ่ะก็
Offset Angel
อืม
Offset Angel
Active rear guard นะครับ ค่า cost ก็คือ rest unit นี้ ดูการ์ดบนสุดหนึ่งใบของกองการ์ดคุณนำการ์ดใบนั้นไปวางไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ด แล้วก็แสดงหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ด ถ้าการ์ดที่แสดงเป็น normal unit unit ของคุณหนึ่งใบที่อยู่แถวแนวตั้งเดียวกับ unit กับการ์ดใบนี้นะครับ power บวก10,000ก็คือ
อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่าเห็นอาม่าก็เอาไว้บนสุดเหมือนเดิม แล้วก็แสดง
อืม
แล้วก็บวกหมื่นแล้วก็บวกหมื่นบวกคีอีก
ครับ
ไปกันใหญ่ deck นี้ ชุดนี้
อ่ะ
โหดจริงๆว่ะ
ใช่อ่ะ unit ที่เพิ่มมาใหม่ก็หมดแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็จะมีแต่เป็นตัวเริ่มที่มี Tech Quick Shield
อืมกับคิที่เข้า
แล้วก็ Critical PG
อืม
ก็เป็นไงบ้างครับ clan Oracle ในบล็อกนี้
ก็เปิดกองโหดมากนะมาเสริมแบบพวกเปิดกอง
อืม
จริง
ดูกองอะไรเงี้ย
ใช
โหดโหด่มากเลย
แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้คืออาม่ามันบวกคีนะมันแต่ว่ามันบวกหมื่นบวกคีให้แค่
อืม
van นะ
อ่า
อืม
ก็ทุกคนก็
ใช่ใช่
PG
เออ
ใช่ก็ PG ได้
พีจีได้อยู่ แต่ตัวเสริมก็ไม่ธรรมดาตัว
อืม
ใช่
เสริมบวกพลังอะไรเยอะแยะเลย
ใช่ ใช่
จริงจริง
รวมถึงตัวซูซานุด้วยที่เทคก็ค่อนข้างดี
อืม อืมแต่ที่กังวลคือเด็กจะเอาง่ายหรือเปล่าเพราะว่ามันเปิดโหดมาก
นะครับ ใช่ ที่จริง deck มันเอาง่ายตั้งแต่มันเป็น ซึคุโยมิอยู่แล้วนะ ที่มัน โอ้โห นั่นจั่วสามใบทุก turn ทุก
อันนั้น
turn นะ
อันนี้เรียกว่าเป็นสายต่างหากดีกว่า อัน
อืม
อืม
นี้จริงๆถ้าเล่นดีๆก็อาจจะควบคุมได้นะ เพราะว่าถ้าเป็น
คุมได้คุมได้คุม
สายเปิดกองการ์ดก็อาจจะไม่
อืม
ใช
เปลืองการ์ด
่
อืมซูซาโนะก็ถ้ามีเกรดสามในโซก็เปิดสามใบอีก
เท่าไหร่ จริง
ใช่
แต่ว่า
อืม
คือมันเปิดโหด
ก็ skill จั่วก็อาจจะจั่วไม่ได้เยอะเท่าพวกนั้นก็อาจจะควบคุม
คือมือมันไม่หนาเท่าอยู่แล้ว คือบางทีการโดนโถมเข้ามาพวก
อืม
clan Accel ที่มันโถมเก่งๆ อย่างอควาฟอสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โถมใส่เนี่ยก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องมือหมดได้ ใช่ หนักหนักหนัก
อืม
แล้ว
แต่ deck เนี้ยรู้สึกว่า core จริงๆ จะไม่อยู่ที่ซูซาโนะแต่จะเป็นอามาเทระสุ ที่เราพูดกันบ่อยๆว่าเออ เราพยายามจะเปิดกองเพื่อให้เทคอามะติดให้ van มันตีหนักๆบุกแรงๆอย่างเงี้ย
ชุดนี้เก็บผมจะเก็บไว้
อืม
ส่วนนี้คุณจะเก็บเหรอ
นี่น่าเก็บเนาะ
ใช่ไหม
อืมน่าเก็บจริง
น่าเก็บนะ
ผมขายต่อเลย เนี่ยผมขายไม่ออกมาเป็นปีแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่ต้องพูด
เออ
ถ้าผมอยากเล่นเดี๋ยวผมเก็บเอง
เออ เป็นยังไงกันบ้างครับ
แต่
กับ clan Oracle ทิงแทงใน VBT 07 เอ้ย 08 โอเค
08 เออ
ก็ มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าใบไหนเยี่ยมใบไหนกากหรือใบไหนเก่งแบบ OP OP กันไปเลย
มึงพูดไปแล้ว
นะครับผม พูดอีกก็ได้
โอ้ผีโอ้ผีมึงพูดซ้ำไม่ได้ดิ
เออ
ซ้ำได้ซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะเออครับ
เดี๋ยวเราทำติดปากมาเลย
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ